ตุยไอ้ตุยตุยตุยไอ้ตุยตุยตุยไอ้ตุยตุยตุย ฮัลโหลหนูชื่อตุยค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อตุยค่ะ เจ๊ตุย เจ๊ตุยชุดขาวค่ะวันนี้มาด้วยขนมสีแดงๆ เออมันจะกินได้ไหมเนาะนี่คืออะไรขนมของฉันเอง ขนมเองเหรอเฮ้ยไม่ใช่ขโมยเหรอขโมยของพี่หนาวมากิน เอาไม่ค่ะป้าป้าหนูเอาให้ค่ะ ขนมสกล่องแดงมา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  กึกเจ๊ตุย เจ๊ตุยน้อย กินก่อนอร่อยไหมเนาะอร่อยเท่านิ้วหนูไหม ไม่อร่อยเลยอู้กินอีกคนเอาไว้อ้าปากเลยกัดไม่ได้โอ้หนูยังไม่มีฟันหนูต้องแหม่มแหม่มแหม่ม โอ้จะกินได้ไหมเนาะกินได้ไหมเนาะทำยังไงดีกินได้กัดมาเลยนี่อ้าปากแล้วก็กัดปุ๊บปุ๊บ ป้าป้าเอาขนมออกให้หนูหน่อยเอากล่องมันออกหนูจะเอาแต่ขนม นี่ลูกนี่นี่นี่เอาออกตรงนี้นี่จับไว้ จับกล่องไว้จับกล่องไว้ จับนี่อยู่นี่ นี่ขนมมันอยู่นี่ลูกนี่นี่นี่ นี่นี่ อันนี้อันนั้นกล่องนี่ขนมอยู่นี่ เจ๊ตุ๋ยจะเอาอันไหนเอาไม่สนหนูชอบสีแดงค่ะ เจ๊ตุ๋ย โอ้กัดดีกว่าโอ้ไม่กัดโอ้หวาหวาหวาย เฮ้ย เจ๊ตุ๋ยน้อย ขนมน่ะวางอยู่ตรงนี้ตกแล้วขนมหนูตกแล้ว เจ๊ตุ๋ยคะเจ๊ตุ๋ยเอาไหมคะนี่นี่นี่เจ๊ขาเจ๊ขาเอาไหมคะนี่นี่นี่อยู่นี่เอาไหมนี่ตุ๋ย เอาไหมคะเอาไหมคะโอ้หยิบแล้วขนมนี้นี่เขาเรียกขนม อันนั้นน่ะโอ้ไม่เอาไม่เอาวางไว้รถปล่อยทิ้งเลย ทำไงดีเขี่ยมันทิ้งดีกว่า จะหยิบดีไหมเนาะนี่ปัดทิ้งดีกว่านี่ไม่พอใจชอบสีแดง นี่อันนี้อร่อยกว่าเนาะ เลยนี่เล่นกับเจ๊ตุ๋ยเหรอ แตะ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 ตา หรือเจ๊ตุ๋ยค่ะ นี่ค่ะหนูจะมารีวิวขนม ขนมอะไรก็ไม่รู้กล่องแดงๆอร่อยไม่อร่อยไม่รู้หนูจะอมอย่างเดียว หนูเจ๊ตุ๋ยนะคะเจ๊ตุ๋ยบ้านเอื้อค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะย้ายมาบ้านเคหะแล้วค่ะเจ๊ตุ๋ยขา เจ๊ตุ๋ย ทำไงดีทำยังไงดี กินต่อดีไม่ดีเอาทิ้งดีกว่า เอาทิ้งเอาทิ้งไหมเอาทิ้งจะเอาทิ้งไหมโอ้ไม่ทิ้งใส่ปากไหมนี่นี่มาพูดให้หนูนี่นี่ไม่ต้องเลยเนี่ยอืดอืดเลยอืดอืดเลยนี่ ไม่พอใจไม่พอใจ นี่นี่นี่ เจ๊ตุ๋ยอร่อยอร่อยค่ะแค่นี้ค่ะ